ก็จะเรียงลำดับขั้นตอนนะครับ โดย พี่นวัดนะครับเป็นหลักนะครับ ให้พี่นวัดนะครับ แจกแจงพิธีการต่างๆนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ลุงหันหลังให้แล้ว
นะครับ ผู้ใหญ่บาน เชิญทานข้าวทางนี้ครับ นะขอเชิญทานข้าวด้วยกันก่อนเนาะนะครับ คุณลุงทานข้าวก่อนนะครับ
โตเราต้องเดินบอกสั่งใครต้องคนนั้นต้องไป อย่าห่วงแต่ถ่ายอย่างเดียว วันนี้ยังไงก็เกิน20คลิปอยู่แล้วเชื่อเถอะ
นะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้นางรำนะครับได้รับทราบนะครับบางท่านเพิ่งมาถึงนะครับด้านในนะครับมีโรงทานนะครับเดินตรงเข้าไปข้างในเลยนะครับ
จากลุงจิมก็สั่งไอโอต่อสั่งไปต่อไปเรื่อยๆโทรศัพท์ว่าอะไร
หัวหน้านางรำนะครับ สายบ่อแก้วนะครับ ให้มานะครับด้านหลัง
สวัสดีค่ะ หัวหน้านางรำ
นะครับพิธีนะครับ
สวัสดีค่ะหัวหน้านางรำเชิญ
คุณนิตยา
คุณนิตยาทางไหนเนาะสวัสดี
ตรงเข้าไปเลยครับแม่
ครับเชิญเลย นะครับเข้ามาแจ้งที่คุณนิตยาเลยนะครับนางรำหัวหน้านางรำแต่ละหมู่บ้านนะครับมา ติดต่อ
ใช่ ถามหาตลอดเลยไปอยู่ไหนมา
นะครับ
คนงาม
เชิญเลยนะครับ
ผ้าถุงเพิ่นงามงามสวัสดีจ้า
นะครับ อาจจะเกินเวลาไปนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเนาะนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับแล้วก็นะครับท่านที่
มีสุไปรับน้อง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ไปรับประทานอาหารได้ปกติ
มื้อแรงสินอนใส ยังอยู่ในนอนในหน้าบอก
ปกตินะครับ
หนูจะกลับบ้านเลยดิ
โอ้จ้ะ
นะครับให้อิ่มก่อนเนาะ
ครับ
มีรถมาอยู่เนาะ
นะครับที่มาถึงนะครับก็ไปที่โรงทานนะครับด้านโน้นนะครับนะลองท้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นลมนะครับเพราะว่าแดดวันนี้น่าจะ อากาศร้อนพอสมควรนะครับก็จะเร่งรัดเรื่องเวลานะครับนะลองท้องก่อนนะครับค่อยอิ่มกันจากที่เรารำเสร็จแล้วนะครับ
ให้ลำลำเลย
ใสๆวายสวย เป็นไหนเพิ่นมานำหลานหน่อยพร้อม
คุณยายให้คุณทวนให้ พี่บอยก็นึกว่าพอกันนี่จะพูดน้อย
เป็นพ่อกันมีแต่ผู้น้อย
ๆว่ามันจะพูดบอกพ่อแม่เต้นนะ
ๆนึกว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ่ คุณน่ะอเล็ก
เห็นแต่ตัวใหญ่ๆที่ดูลูกแล้วพอมาเจอกันแต่ตัวเล็กๆตัวนิดเดียว แปลกนี่สายทอง พี่สายทอง
เดี๋ยวมาเยอะเลยนะคะพี่น้อง ช่องใหญ่มาแล้วเสื้อสีแดงช่องใหญ่พลังแอน
ใหญ่ที่ไหนมันทหารชายไทย
<laughs> ช่องแอนช่องแอน พลังมด พลังมด พลังมด
ประกาศนะครับด้านนี้นะครับหัวหน้านางรำนะครับที่ติดต่อพี่มานะครับทุกหมู่บ้านนะครับให้มาด้านหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับหรือฝั่งทิศเหนือขององค์ปู่ปาริจิตนะครับ
บอ <laughs>
หัวหน้านางรำทั้งหมดทุกหมู่บ้านเลยนะครับติดต่อทางพี่มากับคุณนิตยานะครับขอเชิญเลยนะครับด้านหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราช นะครับขอเชิญเลยนะครับขอเชิญตอนนี้เลยนะครับจะได้นะครับแจ้งยอดกันนะครับทุกทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ
เดี๋ยวสิ
ทั้งหมดเลยนะครับหัวหน้านางรำเฉพาะหัวหน้านะครับไม่ต้องมาทั้งหมดนะครับเพราะจะไม่มีที่ยืน
บอ ให้กินกาแฟมาแล้ว ไปเดี๋ยวสินั่งอยู่นี่คันมีหยังหยิบมาได้ก็มาได้เขาจี้ปั้นหนึ่งก็ได้
นะครับเอาเฉพาะหัวหน้านะครับ
<laughs> เขาจี้ปั้นหนึ่งบ่ข่อยสิเฝ้า standby เก้าอี้
ครับครับ
มันแดดมันแดด
พี่มีสุขก็
ครับ
อยู่กับอสูรละฟ้าอยู่กับอสูรละฟ้า
ครับ หลังเพื่อนครับหลวงปู่ กับอิ่มทิพย์ไปจนถึงบ่ายสองครับ
เป็นหยัง นึกว่าพี่สายทองตัวใหญ่บ่ ข่อยได้ตัวใหญ่บ่สายๆข่อยตัวใหญ่บ่
แม่เพียนก็เป็นแบบนี้ แม่เพียนก็คือยังหูไงแต่ว่ามาเบิ่งหรอก ตัวนิดเดียว
กระโตซ้ำนี่ละบัดนี้
ตัวสับนี้แหละ
เป็นไง
เออแต่อิสระอยู่ในรูปก็ใหญ่
คุณเอ็ดอิสระ
สวัสดีนะคะ
คุณอิสระพลังมด
เดี๋ยวจะลงแล้ว
โอ้โห
ไทยบ้านนอก
อ่อนซ่อนกล้องนี่นะ
ลง
ไทยบ้านนอกครับ
ค่ะ
เออไปไหนกันหมดแล้ว
ไทยบ้านนอก
เมื่ออำเภอใดก่อสารคามนั่น
รบกวนนะ standby อยู่ตรงหลวงพ่อบุญล้อม
บลบือ คุณยายป้อมบอกว่าดีค่ะ
ครับด้านเหนืออยู่หน้าลานปู่นั่นแหละ
คุณยายค่ะ
นะครับ
คุณยายป้อม
ขาดเหลืออะไรที่ท่านต้องการนะสอบถามหลวงพ่อด้วย ขอบคุณครับ
เจอคุณยายป้อม
สายทองจะขึ้นใหม่นะคะแต่ยังไม่รู้ตอนไหนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆชวนไปกินข้าวกันเนาะ
อันนี้ยูทูบเบอร์วัยรุ่นนะพี่สายทองนะ
รุ่นแรกแย้มเลย
ลง
<laughs> เดินทางมาด้วยตัวเองพร้อมกับ iPad ใหญ่นะ
ขอ อนุญาตใช้เสียงนะครับ เจ้าที่ดูแลเรื่องโรงทานนะครับที่รับหน้าที่จากป้าแตนนะครับ ขอเรียนเชิญ ฮัลโหลครับ น้องแอนครับน้องแอนขอที่โรงทานหน่อยครับ
ยังไม่ถึงชั่วโมง
เอาให้มันถึงชั่วโมงก่อน เราอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าตอนเขามาลำเราจะได้ถ่ายภาพง่ายไง
ใช่เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้เนาะ
ถ้าเราออกไป
ออกไปแล้วมัน
ถ้าจะกลับมามันจะไม่ได้เอเรียนี้นะ นั่ง นะ นั่งนั่งนี่เด็
ชวนไปหาข้าวกิน แม่สายทองไปกินข้าวเลยไลฟ์อยู่ปะน่ะ
เออเดี๋ยวเฝ้าให้ เดี๋ยวเฝ้าให้อะไรอยู่
เดี๋ยวเล็กอ่านให้เดี๋ยวเล็กอ่าน
มันจะลงแล้ว
คุณถาปณีสวัสดีค่ะ เพื่อนตุ๊กสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณจังหมอ คุณหมอจังเวียนสวัสดีค่ะ
หมอสังเวียนพุ่นอะกระโดดไปพุ่นเลย
ทองนี้
อยู่น้ำกันเด้ออยู่น้ำกันเด้อหันมาหน่อยหันมาหน่อยแอดไซแอดสังเวียนหันมาหน่อย
อ่านหน้านี้เห็น
เออเอออยู่น้ำกันเด้ออยู่น้ำกันเห็นมือวะ เอาเพิ่นหันไปทางโน้น
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อมามาคุณเล็กมาด้วยกัน สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ จุ่มกันแล้วนะคะ จุ่มกันแล้วสามคนนะ
พื้นที่เต็มนะครับ ท่านใดที่มา
อยู่ในช่องพี่สายทองนะคะ สามสว
จำกัด
สวอายุรวมกัน1,000 ปี
2,000 ปีแล้วมั้ง
พี่นาที
2,000 2,000
ลงทานอ่ะ ถ้าโต๊ะที่เหลืออยู่อ่ะนะทั้งมุมด้าน
คือนะไม่ต้องแย่งกันบ่สาวๆบ่
แทรกเลยนะพี่นะ
เพื่อนแบบบอก
ครับ เพราะว่าป้ายที่เราปักน่าจะไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
แต่พื้นที่ที่พอจะแทรกเขาได้ก็แทรกเลยครับ เพราะทุกคนมาด้วยอยากทำบุญกันทั้งนั้นนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องโรงทานนะครับ ขอให้ประจำจุดนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ที่ป้าแจ้งนะครับ หน้าที่ให้แต่ละคนนะครับ ขอให้อยู่ประจำจุดนะครับ ตอนนี้นะครับ
มันแย่งกันเยอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกท่านที่ทำโรงทานนะครับ ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามานะครับ ก็สามารถใช้พื้นที่นะครับบริเวณไว้นะครับปีนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ
แอเล็กแอเล็กมองมาหน่อยเดี๋ยวถ่ายเซลฟี่
มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็พัฒนานะครับไปเรื่อยๆเชื่อว่าปีหน้านะครับสัดส่วนต่างๆจะดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สามคน โอเค
ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ทำโรงทานมาร่วมนะครับ ขอบพระคุณบรรยา